เคลมประกันโควิดทำกันยังไงนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ 724 ประกันออนไลน์ มีวิธีการแนะนำขั้นตอนการเคลมสินไหมทดแทน ประกันโควิด-19 ด้วย 7 ขั้นตอนง่ายๆ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ชื่อบริษัท ก่อนอื่นเลยนะคะ ท่านจะต้องทราบว่าท่านได้ซื้อประกันไว้กับบริษัทอะไรค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้มั่นใจว่าบริษัทที่ท่านเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนั้น เป็นบริษัทเดียวกันกับบริษัทที่ท่านซื้อไว้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เลขกรมธรรม์เมื่อท่านได้ซื้อประกันเรียบร้อยแล้ว บริษัทประกันจะออกหมายเลขกรมธรรม์ผ่าน SMS หรืออีเมล เพื่อให้ท่านใช้เป็นหลักฐานในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมจดหมายเลขกรมธรรม์ไว้ด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 เอกสารการเคลมประกันสินไหมจากบริษัทประกัน ใบนี้นะคะก็คือใบเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนั่นเองค่ะ โดยท่านจะต้องกรอกแบบฟอร์มให้เรียบร้อย โดยระบุว่าใครเป็นผู้เอาประกัน ใครเป็นผู้รับผลประโยชน์ และวงเงินได้รับผลประโยชน์คือเท่าไหร่ เพื่อที่บริษัทจะสามารถทำเรื่องเบิกจ่ายให้กับท่านได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ใบรับรองแพทย์ ใบรับรองแพทย์ต้องเป็นตัวจริงเท่านั้นนะคะ โดยแพทย์จะต้องระบุให้ชัดเจนเลยว่าเป็นผู้ติดเชื้อจากโควิด-19 ค่ะ และอย่าลืมขอผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการจากโรงพยาบาลด้วยนะคะ ถ้าใครที่ทำประกันไว้กับหลาย ๆ บริษัท แนะนำเลยว่าใบรับรองแพทย์ต้องมีหลาย ๆ ใบค่ะ โดยที่ท่านจะต้องแจ้งกับทางโรงพยาบาลว่าท่านจะใช้เบิกกับบริษัทประกันอะไรบ้างค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ใบเสร็จรับเงิน ใบเสร็จรับเงินต้องเป็นใบเสร็จตัวจริงเท่านั้นนะคะ และไม่ว่าจะมีกี่หน้าก็ต้องตรวจให้ครบทุกหน้าค่ะ หากท่านได้ทำประกันโควิดไว้กับหลาย ๆ บริษัท แนะนำว่าจะต้องทำสำเนาใบเสร็จรับเงินกับทางโรงพยาบาล โดยแพทย์จะต้องเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องทุกหน้าด้วยค่ะ ขั้นตอนที่ 6 รอตรวจสอบ ระยะเวลาที่บริษัทประกันภัยใช้เวลาตรวจสอบนะคะ มีตั้งแต่ยื่นแล้วรอรับเงินเลยที่เคาน์เตอร์ หรือรับผ่านการโอนเข้าบัญชีธนาคาร หรือรับเป็นเช็คสั่งจ่ายให้กับผู้รับผลประโยชน์ค่ะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละบริษัทประกันภัยค่ะ ขั้นตอนที่ 7 การรับเงินค่ะ จะต้องตรวจสอบจำนวนเงินให้ถูกต้องในสัญญาในกรมธรรม์ไม่ให้ผิดพลาดนะคะ ถ้ามีผิดพลาดจะต้องรีบแจ้งกับบริษัทประกันทันทีเลยค่ะ เพราะระยะเวลาแต่ละบริษัทนั้นไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดเลยเวลาแล้วเราจะไม่สามารถทักท้วงได้แล้วนะคะ การทำประกันสุขภาพถือว่าจำเป็นซื้อไว้อุ่นใจนะคะ แต่แผนประกันและเงื่อนไขของแต่ละบริษัทแตกต่างกันค่ะ เพื่อที่รักษาผลประโยชน์ของตัวเองให้มากที่สุด ท่านจะต้องดูเงื่อนไขการคุ้มครอง เงื่อนไขการจ่าย เงื่อนไขการรักษาของแต่ละบริษัทด้วยนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับเรามากที่สุดนั่นเองค่ะ หากใครที่ยังไม่มีแผนประกันโควิด-19 ท่านสามารถเลือกซื้อแผนที่มีมากมายได้ที่ www.724.co.th หรือลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ